แถวพระภิกษุก็จะแบ่งเป็นสองแถวด้วยกันนะครับ ครับอากาศเปลี่ยนนะครับก็หลายๆท่านก็สุขภาพนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับและยิ่งในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งโควิดนะครับก็มีกระแสข่าวเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าก็กำลังที่จะ เริ่ม เริ่มออกตัวอีกแล้วนะครับก็ดูแลสุขภาพของของแต่ละท่านนะครับไปอย่างที่ที่เป็นมีอาคารปิดท่านก็ดูแลระมัดระวังนะครับแมสนะครับใส่หน้ากากผ้าอนามัยนะครับให้เรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรต่างๆนะครับเพื่อทั้งตัวของท่านเองแล้วก็เพื่อคนรอบข้างด้วยนะครับขณะนี้แถวพระภิกษุสงฆ์นะครับพร้อมทั้งสามเณรนะครับกำลังเดิน รับบิณฑบาตก็ถือว่าเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะครับที่เป็นภาพที่น่าประทับใจที่จะบันทึกลงไปในตามแพลตฟอร์มตามโซเชียลต่างๆของทางวัดพระรามเก้าก็ดีหรือแม้แต่ของส่วนตัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ครับก็ถือว่าเป็น วันที่พวกเรานั้นได้มาทำกิจกรรมตั้งอกตั้งใจในความเตรียมตัวนะครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ จัดหานะครับจัดหาสิ่งของต่างๆที่จะมาใส่บาตรบางท่านก็อาจจะปรุงอาหารมาเองนะครับอาหารถวายปรุงมาด้วยความเต็มอกเต็มใจเต็มที่เต็มใจตั้งมงคลที่เกิดขึ้นแล้วนะครับมงคล ในก่อนที่เราจะเริ่มทำบุญนะครับแล้วก็มงคลอีกอันหนึ่งก็คือมงคลที่ในขณะที่เรากำลังทำบุญเรากำลังใส่บาตรนะครับก็จะเป็นมงคลมงคลทางจิตนะครับก็หลังจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งมงคลก็คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับท่านก็อนุโมทนาสาธุกรวดน้ำนะครับแผ่บุญแผ่กุศลไปยัง นะครับบิดามารดาทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้วก็ดีนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมงคลที่เป็น สิ่งที่ ทุกท่านนะครับเราได้เรียกได้ว่าศึกษารักษาและต่อยอดเราถูกปลูกฝังมานะครับทุกรุ่นทุกสมัยทุกยุคและในวันนี้ก็ได้เห็นแม้กระทั่งไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองก็ดีหรือบุตรหลานที่ติดตามคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเข้ามายังวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนี้ น้องๆเหล่านั้นก็จะได้ซึมซับแล้วก็รับเอาพลังเอาพลังอันดี แห่งนี้ต่อไปแล้วก็อาจจะไปต่อยอดหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่เข้าไปศึกษารักษาและต่อยอดเข้าไปศึกษาดูซิทำไมวันนี้คือวันสำคัญต่างๆถึงแม้ในโรงเรียนที่ไม่ได้สอนนะครับปัจจุบันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังมีการเรียนการสอนหรือเปล่านะครับว่าวันวิสาขบูชานั้นมีเป็นวันที่สำคัญอย่างไร เมื่อสักครู่นี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระเทพพระสุนทรท่านก็ได้ พูดถึงประวัติโดยสังเขปแล้วก็มีมี
คุณลุงคุณลุงหนูขอก่อนหน่อย ขอโทษ
องค์ธรรมนะครับในหัวข้อธรรม เกี่ยวกับอริยสัจสี่นะครับแน่นอนที่สุดนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธพิจารณาดูนะครับพิจารณาให้แยบคายนั่นคือวิปัสสนานะครับการพิจารณาให้แยบคายแล้วก็น้อมนำเข้าหาตัวนะครับเป็นโอปนยิโกนะครับก็เป็นหลักสมการง่ายๆถ้าถ้าท่าน ท่านผู้ฟังท่านใดนะครับมีความเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าวิปัสสนาถ้าแทนเป็นสมการก็ได้ว่าเป็น V เป็นตัว V บวกด้วย Y นะครับ Y บวก O V เท่ากับ Y บวก O นะครับวิปัสสนาเท่ากับโยนิโสมนสิการและโอปนยิโกนะครับถือเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ที่ผู้พูดว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนั้นเราก็ได้ที่วางเป็นแนวตั้งกรอบกันไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำงานง่ายขึ้นเป็นการแบ่งเบาภาระเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่ทีมงานก็จะได้ไม่เหนื่อยเกินไปพอที่จะมีกำลังวังชาในการทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับตัวท่านเองก็ได้อานิสงส์เป็นมงคลในการบำเพ็ญประโยชน์ในการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับสังเกตจากสีหน้าสีตาในวันนี้เราได้มีการทำทานบุญกิริยาวัตถุสามก็ได้ ครับแล้วก็ ครับ ได้แล้วก็สามารถ เรา ห้าบริสุทธิ์นะครับถ้าขอท่านไว้ก็หนึ่งวันหนึ่งคืนถ้าเป็นเองก็ แล้วก็สุดท้ายเป็นการนำภาวนาไว้นะครับ ภาวนา ก็สำเร็จครบถ้วนนะครับแต่พี่น้องให้คำว่าเริ่มด้วยการทำความคิดถูกนะครับก็คือความเห็นชอบเห็นตรงความเห็นถูกความเห็นถูกเห็นเห็นถูกต้องนะครับ